ได้ แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใคร จะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ย ดิน อันนี้มันร้องเป็นแบบลูกทุ่งผสมกับเพื่อชีวิตนะจะเป็นอย่างนี้ก็คือโน้ตที่เราใส่เราก็จะไม่ได้ใส่พร่ำเพรื่อจะใส่ตรงที่เราอยากต้องการเพลงนี้มันเกิดจากวิธีการคิด เมโลดี้เขาก็ธรรมดาดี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 เหมือนเพลงป๊อปเพลงบัลลาดทั่วไป มันอยู่ที่เราคิดเพราะฉะนั้นทุกคนร้อง เมื่อเราคิดไปแล้วเราก็ต้องซ้อมตรงที่เราคิดอย่างที่พี่บอกไป ซ้อมให้แม่นอ้าวเพลงอะไรอีก <laughs> แล้วห้อย โอ้โห เสียงมันเพี้ยน เขาเรียกเพี้ยนสนออันนี้เพี้ยนสนอ ไร อ้อยแห้งเฉา เพราะเจ้าไม่อยู่ พี่ทน อดสู้ เฝ้าดูเจ้ารุ่ง สวมเพชรวงใหญ่ อยู่ในเมืองกรุงเพลินกลิ่น หอมฟุ้งลืมบ้านมุงยา คา อะไรอ้อย เอาเพลงอะไรอีก หลังภาพ เกิดหรือยังเนี่ย
ผมเคยฟังครับ มีพี่ภูมิเกิดฟังเกิดทันคนเดียว
เอาท่อนฮุกนะท่อนฮุกนะ ไกลแสนไกล สุดโค้งขอบฟ้า ไกลสุดตา ฟ้ามีอาจกั้นใจ ห่วงสุดห่วง ใจนั้นแสนห่วงใย ไกลแสนไกล ใจนั้นสุดคิดถึง เฝ้า รำพึงกับรวงข้าว หล่น บน อยู่กลางท้องนา ครวญตามสายลมมา บอกเธอว่าข้าคิดถึง โอเค หมดเวลาแล้ว
อยากเห็นพี่โชว์อยากเห็นพี่โชว์กีตาร์
คนละวง จริงๆมันจะต้องมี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 คนเล่นด้วยนะหมดเวลาแล้วครับ จะโชว์แบบไหนกีตาร์
โซโล่
สโลอะไรอ่ะ
ครับบูบู
บลูบลูมันไม่มี pick อะจริงๆแล้วอะ มีกลองมีกลองมีกลองไหม
ได้ครับผม ตีไม่เป็นอะบูอะ สบายใจแล้วกลับบ้าน จังหวะ
สวิงอ่ะ กลองอย่าคล่อมดิ โอเค โอเค จริงบลูมันจะต้องเป็นการแจมเป็นการแจมสิบ สิบ สิบสองบาร์เป็น blue note มันก็จะสนุกกันนะ
อาทิตย์มาครับผม
อาทิตย์เหรอ
เตรียมกีตาร์ไว้